สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดียามมื้อแลงครับ วันนี้กับบรรยากาศหนาวมื้อแรกนะครับ ท้องฟ้าก็ครึ้มครับ หลังจากที่ฝนตกมาเมื่อวานทั้งวันทั้งคืนครับ มื้อนี้ก็มีกระปิดกระปอยครับ มีเล็กมีน้อยครับ ตอนนี้กำลังเอาของลงนะครับ แล้วก็จะมาเก็บรายละเอียดบางอย่างครับ คือขาโครงตู้ก็ยังบ่ทันได้ฉากนะครับ เพราะว่าเอาไปใช้งานละ ตอนช่างเพิ่นเฮ็ดนะผมบ่อยู่นะครับ ก็เลย ตอนเฮาเอาไปใช้งานมันก็เลยมีปัญหาเล็กน้อยครับ ครับ ก็เลยเอาของลงครับ คันใหญ่ครับ นี่เอาของลง กำลังเคลียร์ของครับ เอาของลง เอาลง เอาลงเบิดแล้วครับ รถก็ว่างเปล่าครับ โน่น รถว่างเปล่าครับ จะเดินทางไปที่บริษัทวอเทคนะครับ ไปรับตู้ครับ ไปรับตู้เบสนะครับ ตู้โล่นะครับ เดินทางไปที่บริษัทวอเทคนะครับ แล้วก็จะไปราชบุรีด้วยครับ เผื่อว่าใส่เครื่องปั่นไฟกลับมาได้ด้วยครับ ก็เอาของลงไว้ถ้าเช็คนะครับ ว่างงานอยู่ 3-4 มื้อนะครับ 4-5 มื้อ ประมาณนี้แหละ 4-5 มื้อครับ ออกงานวันที่ 1 ครับ ก็เลยเอาของลงเช็ค ชุดน้อยก็เอาของลงตากนะครับ ลงตากครับ ลงเช็คลงตากครับ เพราะว่าถืกฝนนะครับ ของเปียกน้ำครับ เอาของลงเช็คลงตาก นี่ครับ เอาลงเช็คลงตากแล้ว รถเฮาก็จะพร้อมเดินทางนะครับ ไปที่บางบัวทองครับ บริษัทวอเทคครับ พบพ้อกันครับ กับระบบเสียงชุดใหม่ครับ นี่รถโล่งนะครับ เอา บรรยากาศหนาวครับ บรรยากาศเย็น เสียงอาจจะแหบจะแห้งแหน่จักหน่อยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงครับ ดูแลสุขภาพสู่ผู้สู่คนครับ พบพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม